ไม่ใช่หมอดูไม่ใช่หมอเดา เป็นแค่คนที่ชอบอ่านดวง ดวงรายวันประจำวันที่ 11 เมษายน 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์ จะอยู่รอดปลอดภัยได้ต้องรู้จักแบ่งปัน งานทำงานสนุกสนานเฮฮา เงินทองหามาได้ก็มีคนช่วยใช้ ความรักคนรักมีของกำนันมาให้ คนที่เกิดวันจันทร์ โอกาสเปิด เหลือแค่ความพร้อมของท่าน งานโอกาสเข้ามาต้องตั้งรับ กอบโกยให้ทัน เงินทองไหลมาเทมา ความรักเสน่ห์แรงน่าดู คนที่เกิดวันอังคาร ทำอะไรเช้าชามเย็นชามตามใจตัวเอง งานเก่ายังไม่เสร็จ งานใหม่ยังไม่ได้ทำ เงินทองใช้จ่ายหมดไปกับเรื่องชอบๆส่วนตัว ความรักไหลไปเรื่อยๆ คนที่เกิดวันพุธ ขยันเกินไปไม่ได้หมายความว่าต้องดีกว่าใคร งานทำงานให้ถูกเวลาถูกสถานที่จะสำเร็จดี เงินทองเข้าง่ายออกเร็ว ความรักแอบชอบชอบไปก่อนนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี อึดอัด กลืนไม่เข้าคายไม่ออก งานทำอะไรไม่ได้มากต้องปล่อยไปตามน้ำ เงินทองล่าช้าจนหวาดเสียว ความรักกลืนไม่เข้าคายไม่ออก คนที่เกิดวันศุกร์ ท่านไม่ทำคนอื่น คนอื่นก็เอาไปทำ งานต้องใจถึงรีบลงมือทำ เพื่อที่จะได้เปรียบ เงินทองมีได้มีเสียต้องระวัง ความรักเสียเปรียบแพ้ทาง คนที่เกิดวันเสาร์ ให้เก็บแรงไว้ รอจังหวะดีๆ งานมีโอกาสดีๆเข้ามาให้ก้าวต่อไป เงินทองมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต ความรัก คนที่ใช่เปิดใจให้คนที่ชอบ จบไปแล้วนะคะ กับดวงรายวันในวันนี้ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างมงายกันนะ